สนับสนุนการเดินทางโดย King Power Duty Free
คุณผู้ชมคะเวลาเราเดินทางสิ่งแรกที่มักจะคำนึงถึงนั่นก็คือที่พักหรือว่าโรงแรมนะคะ ซึ่งเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาชวนปวดหัว หรือว่ากลัวว่าที่พักจะเต็มค่ะ วันนี้เฟรนช์ฟรายจะขอนำเสนอคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมคำว่าโรงแรมภาษาจีนพูดว่าจิ๋วเตี้ยนอีกครั้งนะคะ จิ๋วเตี้ยนค่ะ ซึ่งคำว่าเตี้ยนตัวสุดท้ายนะคะ จะแปลว่าร้านหรือว่าร้านขายของทั่วไป ถ้าเติมคำนามอื่นๆเข้ามาอย่างเช่นคำว่าเย่าที่แปลว่ายาเย่าเตี้ยนจะเป็นร้านขายยาทันทีค่ะ หรือว่าจะเติมคำว่าฟั่นที่แปลว่าอาหารนะคะฟั่นเตี้ยนก็จะแปลว่าร้านขายอาหารนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะ เติมคำว่าหวาเข้ามาที่แปลว่าดอกไม้ ก็จะเป็นคำนี้ค่ะหวาเตี้ยนหวาเตี้ยน ร้านขายดอกไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ในภาษาจีนกลางค่ะ ถ้าเราจะถามว่าโรงแรมของคุณมีห้องพักว่างไหมนะคะ เราใช้ประโยคนี้ค่ะ你们酒店有空房吗คำว่า你们แปลว่าพวกคุณค่ะ酒店ที่เรารู้กันดีนะคะ โรงแรม有แปลว่ามีค่ะ空房ห้องว่างค่ะมาแปลว่าไหม เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูดีกว่าค่ะ你们酒店有空房吗มาถึงช่วงที่เราต้องมาทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้แล้วล่ะค่ะ คำแรกคำว่าเตี้ยน เตี้ยน แปลว่าร้านค้านะคะ จิ๋วเตี้ยน จิ๋วเตี้ยน แปลว่าโรงแรมค่ะ เย่าเตี้ยน เย่าเตี้ยน ร้านขายยา ฟ่านเตี้ยน ฟ่านเตี้ยน ร้านขายอาหาร และสุดท้ายค่ะฮวาเตี้ยนฮวาเตี้ยน ร้านขายดอกไม้ค่ะ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเข้าพักโรงแรมระดับไหนนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ภาษาจีนยิ่งพูดยิ่งเก่ง ยิ่งฝึกยิ่งคล่องนะคะจำไว้ค่ะ ไม่ต้องหมวยก็พูดภาษาจีนได้ วันนี้เฟรนช์ฟรายและโต๊ะจีนลาไปก่อนแล้วนะคะ เจ๊เจียนค่ะ